วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินบนถนนเหมือนทุกวันตามปกติเขาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ร้ายแรงอย่างกระทันหันและเมื่อฟื้นขึ้นมาผมรู้ตัวว่าตัวเองได้เกิดใหม่ในโลกใบใหม่พร้อมกับสถานะใหม่ในฐานะอาจารย์อัจฉริยะที่สถาบันเวทมนต์ชื่อดังแห่งหนึ่งคนนี้ชื่อคริสแต่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือเรื่องตลกของเทพเจ้าหรือเป็นการจัดวางแปลกประหลาดของโชคชะตาแม้จะมีชื่อเสียงว่าเป็นอัจฉริยะแต่ร่างกายใหม่นี้กลับมีข้อบกพร่องร้ายแรงที่ไม่อาจมองข้ามได้ในโลกนี้ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดยกเว้นสัตว์ประหลาดมีความสามารถใช้เวทมนต์ได้เขากลับเป็นคนที่อยู่นอกกฎเกณฑ์เป็นคนที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลยแม้แต่ชนิดพื้นฐานที่สุดและในโลกที่เข้มงวดนี้มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นสัตว์ประหลาดและถูกประหารชีวิตนั่นคือการสวมบทบาทเป็นครูขี้เกียจที่ใช้ชีวิตอย่างเสรีแต่ซ่อนความสามารถที่แท้จริงไว้อย่างมิดชิดและต้องไม่เปิดเผยตัวตนรักษาภาพลักษณ์เพื่อหลอกลวงนักเรียนที่มีพรสวรรค์รอบตัวอยู่เสมอแต่บางทีเพราะแสดงบทบาทได้ดีเกินไปทุกอย่างจึงเริ่มออกนอกเหนือการควบคุมเปิดเรื่องด้วยภาพของสถาบันวันดอร์ที่ปรากฏขึ้นพร้อมเสียงระฆังก้องกังวานและประกาศอย่างเป็นทางการตัวแทนผู้สำเร็จการศึกษาของสถาบันวันดอร์ไมเคิลฟ็อกซันกรุณาขึ้นไปข้างหน้าชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมาท่ามกลางสายตาของผู้คนหลายร้อยคู่สวัสดีครับทุกคนผมคือไมเคิลฟ็อกซันนักเรียนผู้สำเร็จการศึกษารุ่นที่สองของสถาบันวันดอร์ในเวลาเดียวกันชายหนุ่มอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนกิ่งไม้ข้างนอกบริเวณสถาบันเขามองลงไปที่สนามพิธีและพูดพึมพำว่าไม่น่าเชื่อเลยคนที่เคยตะกุกตะกักตอนทักทายตอนนี้กลับมายืนพูดต่อหน้าคนเป็นพันดูจากตรงนี้เหมือนก้อนเมฆสีขาวที่พูดได้แต่จริงๆแล้วไม่มีใครมีผมสีขาวแบบไมเคิลหรอกเธอโตขึ้นมากแล้วนะไมเคิลถึงจะพูดตรงๆฉันก็ไม่เคยสอนเธอได้ดีในฐานะครูประจำชั้นเลยสามปีนั้นเต็มไปด้วยเหตุการณ์บ้าคลั่งฉันต้องพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนตัวละครรองในนิยายแฟนตาซีแต่ตอนนี้ภารกิจหลักเสร็จสิ้นแล้วลาก่อนสามปีที่ใช้ชีวิตในเปลือกของตัวละครในที่สุดฉันก็สามารถเริ่มต้นชีวิตที่สงบสุขได้แต่ไมเคิลฟ็อกซันกล่าวว่าผมเป็นหนี้ทั้งหมดนี้ให้กับคนคนหนึ่งคนที่สมควรได้รับการเรียกว่าครูและเป็นผู้นำทางที่แท้จริงศาสตราจารย์คริสในตอนนั้นคริสดอลตันตัวเอกของเรารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจเขาตะโกนว่าอะไรนะชื่อฉันไมเคิลพูดต่อถ้าผมไม่เจอครูผมคงไม่สามารถเป็นตัวผมในวันนี้ได้ขอบคุณครูที่ไม่เคยทิ้งผมแม้ในวันที่ผมอ่อนแอและไร้ประโยชน์และที่คอยนำทางผมผมเข้าใจว่าครูมีเหตุผลที่ไม่สามารถอยู่ที่สถาบันต่อไปได้แต่ขอให้ผมมีโอกาสตอบแทนครูผมจะตามครูไปตลอดชีวิตคริสดอลตันตกใจจริงๆไม่ไม่ไม่คุณคือพระเอกเรื่องราวของคุณเพิ่งเริ่มต้นโลกทั้งใบกำลังรอคุณอยู่คุณรู้ไหมว่ามีผู้คัดเลือกกี่คนมาที่นี่เพื่อเชิญคุณไมเคิลตอบไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นพวกเราทุกคนที่ได้รับการฝึกฝนจากครูพวกเรารวมตัวกันที่นี่ด้วยจุดประสงค์เดียวคือการตามครูคริสดอลตันพวกเราห้าคนขอสัตย์สาบานต่อครูคริสดอลตันคริสเงียบงันเดี๋ยวก่อนสถานการณ์นี้มันหมายความว่ายังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ฉันเป็นแค่คนธรรมดาที่ไร้ความสามารถจากโลกอื่นยังไม่รู้จักเวทมนต์พื้นฐานเลยฉันเผลอปรับตั้งค่าตัวละครผิดหรือคริสเล่าเรื่องราวที่เริ่มต้นทุกอย่างทุกอย่างเริ่มต้นก่อนที่ฉันจะเป็นครูที่สถาบันวันดอร์ทันทีหลังจากอุบัติเหตุรถยนต์วันนั้นเมื่อสติของฉันเริ่มเลือนลางสิ่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉัน หน้าต่างระบบปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาแสดงข้อความภารกิจหลักความปรารถนาของเทพโลกชีวิตใหม่ยอมรับภารกิจใช่หรือไม่คริสจ้องมองหน้าต่างระบบด้วยความตกใจคิดว่านี่มันอะไรกันฉันกำลังจะตายหรือแต่เมื่อเห็นข้อความนั้นผมคิดว่าผมไม่สามารถตายที่นี่ได้ชีวิตผมเพิ่งจะเริ่มต้นเองนี่นาในชั่วขณะนั้นผมเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ไม่ลังเลผมกดปุ่มใช่และทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปิดขึ้นในโลกใหม่ในนิยายเล่มหนึ่งเขาลุกขึ้นด้วยความตื่นตระหนกข้างหน้าเขาคือหญิงสาวคนหนึ่งที่ดีใจที่คริสดอลตันฟื้นขึ้นมาเขาสับสนมองไปรอบๆเดี๋ยวก่อนเธอไม่เห็นหน้าต่างระบบเหรอแต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากกว่าคือชื่อคุณคริสดอลตันหญิงสาวพูดพร้อมยื่นบัตรให้เขานี่คือบัตรประจำตัวของคุณคริสมองบัตรประจำตัวบนบัตรเขียนว่าคริสดอลตันครูใหม่ของสถาบันวันดอร์เขาสับสนครูใหม่ที่สถาบันวันดอร์เกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแต่ทำไมฉันอ่านออกหญิงสาวพูดต่อวันนี้ควรเป็นวันแรกของคุณพิธีรับเข้าเสร็จสิ้นแล้วแต่เพราะอุบัติเหตุรถไฟสถาบันจึงเข้าใจเกิดอุบัติเหตุรถไฟจากนั้นเขาหันไปหาหญิงสาวและพูดว่าขอโทษครับขอใช้กระจกหน่อยได้ไหมแล้วหน้าต่างระบบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาหน้าต่างอีกบานเปิดขึ้นตรงหน้าเขาภารกิจหลักความปรารถนาของเทพดินหนึ่งต่อหนึ่งยินดีต้อนรับคุณได้เกิดใหม่เป็นคริสดอลตันครูใหม่ที่สถาบันวันดอร์คุณจะใช้เวลาสามปีข้างหน้าเพื่อทำภารกิจในฐานะคริสดอลตันคริสดอลตันคิดฉันได้เกิดใหม่หรือไม่แปลกใจเลยที่บทพูดแนวเอสไทนั้นฟังดูสมเหตุสมผลและสถาบันวันดอร์นั่นไม่ใช่ในนิยายแฟนตาซีที่ฉันเคยอ่านเล่นๆหรือจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดฮีโร่เรื่องราวของพระเอกอ่อนแอที่ตื่นขึ้นมาพร้อมสายเลือดปีศาจกวาดล้างศัตรูด้วยทักษะสุดยอดจบด้วยการปกครองโลกและมีเหล่าฮาเร็มคลาสสิกแต่นั่นมันนานมาแล้วฉันแทบจำไม่ได้ว่าฉันอ่านกี่ตอนและคริสดอลตันคือใครกันคริสมองจ้องหน้าต่างระบบคริสมองหน้าต่างระบบครูต้องมีสิทธิ์โปรดไปที่ประตูหน้าของสถาบันวันดอร์ภายในเวลาที่กำหนดรางวัลแผนที่สถาบันวันดอร์วันที่หนึ่งเมษายนเวลาที่เหลือถึงเที่ยงคืนบทลงโทษตายคริสดอลตันตกใจมากเมื่อเห็นบทลงโทษนี้เขาตกใจเมื่อเห็นบทลงโทษและตบหน้าต่างระบบตะโกนว่าบทลงโทษคือความตายฉันเพิ่งตายไปแล้วแล้วตอนนี้บอกให้ฉันตายอีกถ้าล้มเหลวหญิงสาวที่ยืนข้างๆตกใจเพราะไม่เห็นหน้าต่างระบบและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นพูดว่าคุณคริสคุณต้องพักผ่อนนะเดี๋ยวคุณกำลังตะโกนใส่อากาศอยู่หรือวันรุ่งขึ้นคริสดอลตันออกจากโรงพยาบาลไปยังสถาบันขณะเดินเขาก็พึมพำฉันบังคับให้พวกเขาให้ฉันออกเร็วแต่ร่างกายยังเจ็บอยู่เริ่มงานครูโดยไม่มีเงินติดตัวเลยนี่มันโศกนาฏกรรมเงินเก็บครึ่งหนึ่งหมดไปกับคลินิกนั้นจนถึงตอนนี้ฉันรู้แค่ว่าสกุลเงินที่นี่คือทองและสถาบันอยู่ห่างออกไปครึ่งวันเดินแต่คริสดอลตันคือใครกันเดี๋ยวก่อนฉันอยากลองอันนี้หน้าต่างสถานะเปิดคริสดอลตันเริ่มดูตารางสถานะของเขาคริสดอลตันดูตารางสถานะชื่อเสียงศูนย์ชื่อเล่นพ่อมดผู้ใช้ชีวิตเงียบๆคุณสมบัติเวทมนต์ S มนุษย์คริสตัลเวทมนต์พลัง F สภาพ D ความว่องไว F เหมือนหอยทากการป้องกัน F เหมือนกระดาษเปียกทักษะผิดกฎหมายผู้เล่นไม่สามารถใช้ทักษะได้คริสดอลตันค่อนข้างประหลาดใจและพูดว่าอะไรนะตัว F สามตัวและไม่มีทักษะเลยเหรอแม้จะมีค่าสถานะแย่ก็ยังพอรับได้แต่ใช้เวทมนต์ไม่ได้และผิดกฎหมายฉันเกิดใหม่ในเวอร์ชั่น crack เหรอแย่มากแย่มากจริงๆในโลกนี้มีเพียงสัตว์ประหลาดเท่านั้นที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้และฉันเป็นครูที่สถาบันชั้นนำของทวีปนี้ไม่ใช่แค่แย่แต่คือความตายแน่นอนหรือว่าฉันควรหนีไปดีสภาพแบบนี้ประโยคสุดท้ายในชีวิตฉันคงเป็นฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่ฉันสาบานว่าฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่คริสกลับมองนาฬิกานับถอยหลังเหลือเวลาแค่ยี่สิบชั่วโมงคริสเห็นเวลาที่เหลือ สามชั่วโมงห้าสิบสองนาทีสี่สิบแปดวินาทีเขาผ่อนลมหายใจออกห้าเข้าใจแล้วฉันไม่มีเวลามาเสียกับเรื่องพวกนี้นี่คือโอกาสครั้งที่สองในชีวิตเป็นโชคเล็กๆที่ฉันยังมีอยู่ชื่อเสียงถูกบันทึกไว้ว่าเป็นพ่อมดผู้ใช้ชีวิตเงียบๆและฉันก็มีประสบการณ์ด้วยฉันเคยถูกแจ้งเตือนในเกมเพราะเล่นบทบาทสมจริงเกินไปนั่นหมายความว่าฉันเล่นบทบาทได้ดีดังนั้นตอนนี้ฉันจะสวมบทบาทเป็นพ่อมดลึกลับที่แข็งแกร่งสุดยอดผู้ที่ไม่เคยแสดงพลังที่แท้จริงในสามปีข้างหน้าฉันจะรอดชีวิตโดยการแกล้งเป็นคนทรงพลังจริงๆแล้วเราก็เห็นประตูสถาบันวันดอร์ประตูสถาบันวันดอร์มีรูปปั้นหินยืนเฝ้าหน้าประตูรูปปั้นรู้สึกเบื่อหน่ายมากคิดว่าพิธีรับเข้าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ไม่มีใครมาเลยแต่แล้วมันก็รู้สึกถึงอันตรายบางอย่างความรู้สึกอันตรายนั้นทำให้รูปปั้นเหงื่อแตกและเมื่อมองไปข้างหน้ามันเห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวกำลังเข้ามาจากตัวเอกของเราเองรูปปั้นเหงื่อแตกเมื่อเห็นสิ่งนั้นมันรู้สึกถึงพลังอันตรายสุดขีดที่ปล่อยออกมาจากคริสดอลตันสั่นด้วยความคิดว่านี่ใครกันพลังเวทมนต์มหาศาลแน่นอนว่าเป็นครูได้ยินมาว่าครูใหม่ประสบอุบัติเหตุรถไฟครูของสถาบันนี่แหละแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องปกติพลังของเขาไม่นี่ไม่ใช่แค่พลังสัตว์ประหลาดมันเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้แผลเป็นบนหน้าผากผมดำเหมือนขนสัตว์ป่าผิวซีดเหมือนแสงจันทร์เย็นตาดวงตาลึกเหมือนความมืดเขายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนผีที่ออกมาจากฝันร้ายนี่คือความตายความตายที่ปรากฏในรูปแบบมนุษย์ดวงตาสีแดงดำเหล่านั้นได้เห็นจุดจบที่น่าสลดใจมากมายพวกมันได้เห็นความตายมากมายข้างหลังเขาคือความว่างเปล่าอันไม่มีที่สิ้นสุดช่องว่างหนักอึ้งจนหายใจไม่ออกคริสดอลตันหยุดอยู่หน้าสัตว์ประหลาดนั้นพูดอย่างมั่นคงว่าส่งก้อนหินเล็กๆอย่างฉันมาคอยเฝ้าประตูนี่มันดูถูกเกียรติของสถาบันสัตว์ประหลาดตกใจแต่ยังพยายามถามตัวเอกเจ้าคือใครบอกชื่อและจุดประสงค์ที่มาที่นี่เสียงสั่นเครือแต่พยายามจริงจังตัวเอกยิ้มอย่างมีความหมายครูใหม่คริสดอลตันหันไปสั่งด้วยสีหน้าจริงจังงั้นเปิดประตูแล้วเขาก้าวเข้าสู่สถาบันทีละก้าวอย่างหนักหน่วงแต่จริงๆแล้วภายในคริสดอลตันยังคงสั่นฮุฟเกือบจะจบชีวิตจริงๆโชคดีที่มาทันเวลาแต่ตัวละครแบบนี้ก็เท่ดีนะครูผู้เก่งกาจแต่ขี้เกียจหลับอยู่หน้านักเรียนแทนที่จะสอนแต่ความจริงคือเขาเคยเป็นนักรบผู้เก่งกาจมีประสบการณ์เต็มเปี่ยมมักให้คำแนะนำเฉียบคมและลึกซึ้งแก่ตัวเอกคนแบบนี้ถึงจะเป็นครูที่แท้จริงคริสเคยสูญเสียคนที่รักเพราะความผิดพลาดของตัวเองเขาตกลงสู่เหวแห่งความสิ้นหวังจนกระทั่งผู้อำนวยการสถาบันปรากฏตัวตั้งแต่นั้นมาเขาถูกบังคับให้มาที่นี่สิ่งสำคัญคือเขายังไม่สามารถก้าวผ่านบาดแผลทางจิตใจนั้นได้ปฏิเสธรับศิษย์ใหม่อีกแต่ความหยิ่งโสในตัวเขายังคงอยู่พวกอ่อนแออย่างพวกเจ้าไม่คู่ควรกับการสอนของข้าอยากเห็นเวทมนต์ของข้าหรือ งั้นก็แข็งแกร่งขึ้นก่อนเถอะคริสดอตันจมอยู่กับความคิดจนไม่รู้ตัวว่าเลือดกำลังหยดลงมาเมื่อเห็นเลือดเขาตกใจหรือว่าแผลจากอุบัติเหตุวันนั้นเปิดขึ้นอีกทันใดนั้นคลื่นความเจ็บปวดและอาการวิงเวียนก็เข้ามาจากนั้นระบบก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งตรงหน้าเขามีเพียงหน้าต่างระบบที่สว่างขึ้นภารกิจสำเร็จคุณได้รับแผนที่สถาบันวันดอหนึ่งต่อหนึ่งคริสดอตันตะโกนล้อเล่นกันเหรอลืมแผนที่ไปให้ฉันได้ของที่รักษาแผลเถิดแล้วเขาแทบจะวิ่งไปห้องพยาบาลไม่ได้เลยมีนักเรียนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นข้างหลังถามเขาครูครูเป็นอะไรไหมครับคริสดอตันหันกลับไปมองนักเรียนก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่งและพูดต่อหน้าผูกรั่วเลือดแล้วครับครูได้รับบาดเจ็บหรือเปล่ามองดูเด็กคนนั้นอย่างละเอียดคริสดอตันคิดในใจรอยเกล็ดบนแก้มเด็กคนนี้มีพลังที่ถูกสาปเขาคือตัวเอกของเรื่องนี้ไมเคิลฟ็อกซันเขายังไม่ตื่นรู้พลังของตัวเองผมยังเป็นสีน้ำตาลท่าทางงุ่มง่ามและลนลานยังไม่มีสัญญาณของพลังอันยิ่งใหญ่ในอนาคตแต่ไม่ควรประมาทต้องรักษาแผนไว้ให้มั่นคงต่อไปต้องแสดงบทบาทครูผู้เก่งกาจแต่ขี้เกียจคริสดอตันถามทำไมยังอยู่ที่นี่ชั้นหนึ่งยังเรียนอยู่เลยนายเป็นนักเรียนใหม่เหรอทำไมถึงมาอยู่สนามฝึกตอนนี้ไมเคิลฟ็อกซันสั่นเล็กน้อยแต่ตอบผมผมตามไม่ทันชั้นเรียนครูบอกไม่ต้องมาเรียนสนามฝึกแล้วคริสดอตันคิดในใจไม่โทษพวกเขาหรอกตอนนี้คงยิงลูกไฟระดับต่ำได้แค่นั้นระยะห่างระหว่างเขากับพวกนั้นมันมากเกินไปแต่ไม่ว่าอย่างไรครูไม่ควรปฏิบัติกับนักเรียนแบบนี้คริสดอตันบ่นนี่มันไอ้สารเลวจริงๆไมเคิลฟ็อกซันได้ยินเขาซีดเผือดและตกใจไม่รู้เลยว่าจากตรงนี้ชะตากรรมของทั้งสองจะผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นเขาคิดว่าตัวเอกทำทุกอย่างเพื่อเขาดวงตาเริ่มเอ่อคลอเขาเบาๆขอโทษคริสดอตันแต่คริสกลับนิ่งงันคิดในใจเดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้พูดอะไรกับนายเลยเดี๋ยวนายกำลังร้องไห้เหรอคุณสโตตันบ่นยุ่งยากจริงๆฉันเรียนอะไรนะในขณะเดียวกันในใจเขาคิดแย่แล้วต้องพาเขากลับห้องเรียนให้เร็วอีกครั้งหน้าต่างระบบปรากฏขึ้นตรงหน้าคริสภารกิจหลักความปรารถนาของเทพดินสองต่อหนึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่น่าตื่นเต้นในฐานะครูประจำชั้นใหม่ของชั้นอีคุโปรดไปเรียนให้ตรงเวลาและเริ่มสอนครั้งแรกรางวัลแผนที่สถาบันวันฮัลลาสำหรับเจ้าของพวงกุญแจลิงฮาเวสบทลงโทษตายเวลาที่เหลือเก้านาทีสี่สิบแปดวินาทีคริสดอตันคิดในใจแม้จะมีแผนที่แต่ฉันก็ไม่รู้จะไปทางไหนแต่จากทุกอย่างที่ผ่านมานี่ต้องเป็นชั้นของฉันแน่ขณะนั้นไมเคิลฟ็อกซันสั่นและพูดว่าผมผมเรียนชั้นอีคุกรุณาอย่าทำร้ายผมคริสดอตันมองเขาอย่างเย็นชาและสั่งพาฉันไปไมเคิลตอบทันทีครับคริสจ้องเขาด้วยสายตาคมดั่งมีดเสียงเย็นชาฉันบอกให้พาไปฉันพูดไม่ชัดหรือไงไมเคิลตกใจจนอยากร้องไห้ไม่นานคริสดอตันก็อุ้มไมเคิลฟ็อกซันวางบนตักแล้วเขาก็พาเขาไปยังชั้นห้าเมื่อถึงที่หมายเขาวางเขาลงอย่างเบาๆไมเคิลสั่นเทาเดินเข้าห้องเรียนข้างหน้าเขาคือนักเรียนอีกสองคนทั้งสองพูดพร้อมกันว่าไมเคิลอย่าตกใจสิทุกครั้งที่เข้าห้องก็เสียงดังอยากเรียกร้องความสนใจหรือไงเข้าไปนั่งเถอะตอนนั้นคริสดอตันเดินเข้าห้องเรียนทันทีห้องเรียนรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆทุกเสียงกระซิบเงียบหายไปดูเหมือนความเงียบสงัดกลืนกินห้องเรียนคริสเดินตรงไปยังแท่นสอนสายตาสแกนรอบห้องแล้วพูดเย็นชาพวกเจ้าทุกคนเป็นขยะนี่พวกที่ฉันต้องสอนเหรอวันดอในบ้าไปแล้วหรือคำพูดนั้นทำให้นักเรียนเริ่มวุ่นวายเดี๋ยวก่อนวันดอนั่นชื่อผู้อำนวยการใช่ไหมแต่เขาคือใคร แล้วยังมีเลือดไหลที่หัวด้วยนักเรียนคนหนึ่งยกมือพูดขอโทษครับแต่คุณคือใครที่นี่ไม่อนุญาตให้คนแปลกหน้าเข้านักเรียนคนนั้นชื่อนิโคแทเป็นนักเรียนดีเด่นของชั้นอีคุคริสมองเขาและคิดนิกะเพื่อนของไมเคิลถ้าฉันจำไม่ผิดฉันชื่อคริสดอลตันนิกะพูดต่ออ้อใช่ครูมาสายเพราะอุบัติเหตุใช่ไหมเลยมีเลือดไหลคริสตัดบทเงียบแต่ในใจเขาคิดว่าแค่ฉันมาผิดเวลาเองอย่าพูดถึงเลยน่าอายตายจริงๆฉันได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้ต้องสอนจริงๆในนิยายแนวเกิดใหม่มักจะมีความรู้ติดตัวมาอยู่แล้วทำไมฉันไม่รู้อะไรเลยนะคงต้องเสี่ยงดูเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้สี่เหลี่ยมบนแท่นสอนแล้วหยิบชอล์กเขียนบนกระดานเขียนคำใหญ่ๆว่าเรียนด้วยตนเองคริสคิดในใจแล้วแต่สถานการณ์ท่าทีต้องถูกต้องไมเคิลฟ็อกซันเบิร์กตากว้างด้วยความประหลาดใจเขาเห็นคริสบอกทั้งห้องว่าตอนนี้พวกเธอจะเรียนด้วยตนเองจากนั้นเขาก็เอนหลังลงบนเก้าอี้ครูและเริ่มหลับทันทีตรงนั้นในใจคริสยังตะโกนว่าน่าอายจริงๆแต่ตอนนี้ต้องแกล้งแข็งแกร่งทำเหมือนพวกมันไม่คู่ควรกับการสอนของฉันนักเรียนบางคนกระซิบกันว่าเขาหลับจริงๆเหรอจริงๆนะวันแรกก็ให้พวกเรามาเรียนเองเลยบ้าไปแล้วคริสดอลตันเห็นด้วยในใจนี่จะนับเป็นชั่วโมงเรียนใหม่นะทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งลุกขึ้นตะโกนว่าครูคริสถ้านี่คือเรื่องตลกขอให้หยุดเธอน่ารังเกียจจริงๆครูยังไม่มางานเปิดเทอมด้วยซ้ำทำไมครูถึงกล้าดูถูกการศึกษาที่ศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันวันดอลแบบนี้ได้ยินเสียงนั้นคริสรู้ทันทีเธอชื่อแองเจลิน่าผู้สมัครบทนางเอกคริสดอลตันคิดในใจแองเจลิน่าชาริฟหนึ่งในผู้สมัครนางเอกเขาเรียกเธอว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งถ้าฉันจำไม่ผิดภายนอกเป็นลูกสาวดยุคแค่ภายนอกเท่านั้นภายนอกเธอเป็นธิดาของดยุคอย่างน้อยก็แค่ภายนอกนักเรียนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชนชั้นสูงฉันเข้าใจเรื่องนั้นแต่กับเธอคงรู้สึกอึดอัดมากเรื่องนี้อาจก่อปัญหาในอนาคตแต่ในฐานะคริสตอนนี้ฉันทำได้แค่พูดแบบนี้ฉันรู้เรื่องราวในอดีตที่น่าสลดใจของแองเจลิน่าแค่คิดก็เจ็บปวดแต่แล้วคริสดอลตันก็พูดกับแองเจลิน่าด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวถ้าเธอไม่พอใจก็ออกไปซะแองเจลิน่าตกใจคริสดอลตันพูดต่อเธอไม่ได้ยินหรือฉันบอกว่าถ้าไม่พอใจก็ไปซะแองเจลิน่าชาริฟแต่ในใจคริสดอลตันคิดขอโทษนะแองเจลิน่าแองเจลิน่าพูดกลับครูพูดว่าอะไรนะคริสดอลตันตอบอย่าทำให้ฉันต้องพูดซ้ำถ้าเธอไม่ชอบฉันเรียนของฉันก็เชิญออกไปแต่เขาคิดในใจขอโทษนะแองเจลิน่าโปรดให้อภัยครูที่พูดแบบนี้กับศิษย์เก่าแองเจลิน่าเริ่มกัดฟันด้วยความโกรธแล้วพูดว่าฉันไม่สนใจจะเรียนอะไรจากคนแบบครูไมเคิลฟอกพยายามห้ามแองเจลิน่าแต่จะออกจากฉันเพราะเรื่องนี้เหรอแองเจลิน่าหันไปพูดกับไมเคิลด้วยความสามารถของครูฉันสงสัยว่าเขาจะสอนได้ไหมฉันไม่มีเวลามาเสียกับครูที่ไร้ประโยชน์แบบนี้เมื่อได้ยินแองเจลิน่านักเรียนคนอื่นๆก็เริ่มออกจากห้องเรียนตามกันไปคริสดอลตันมองนักเรียนที่ทยอยออกไปคิดในใจโอ้พระเจ้าฉันเดาไว้แล้วว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้พวกมันเป็นพวกชนชั้นสูงหยิ่งพยองไม่รู้ว่าจะเหลือใครอยู่บ้างฉันเตรียมใจไว้แล้วแต่ถ้าฉันถูกไล่ออกล่ะฉันเหลือแค่เชื่อใจผู้อำนวยการเท่านั้นแล้วหน้าต่างระบบก็ปรากฏขึ้นภารกิจสำเร็จแผนที่ใหม่ถูกปลดล็อกสถาบันวาลาสองในสี่รางวัลพวงกุญแจแรงคริสถอนหายใจ ขอบคุณคริสตันอย่างน้อยครั้งนี้ฉันยังรอดบังเอิญเหลือแต่ตัวละครหลักไมเคิลตัวเอกนิกัดนักเรียนดีเด่นและตัวละครหญิงที่อาจเป็นนางเอกล้อมรอบพระเอกสาวผมมวยสองข้างชื่อดอนเช่สาวอีกคนชื่อเบลผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดและยังมีอีกคนยังไม่โผล่มาฉันจะแนะนำเธอทีหลังตอนนี้ถึงเวลาต้องทำตัวเป็นครูจริงๆและพูดอะไรที่ลึกซึ้งคริสดอตันลุกขึ้นพูดสอนเวทมนต์แบบครึ่งครึ่งกลางๆจะมีคนตายได้ยินแบบนั้นหูของนักเรียนที่เหลือทุกคนตั้งขึ้นทุกคนชะงักงันคริสดอตันพูดต่อนั่นคือเหตุผลที่สถาบันวันดอร์เป็นสถานที่ฝึกฝนฆาตกรมอบอาวุธอันตรายให้กับคนที่ยังควบคุมมานาไม่ได้คนที่จะตายไม่ใช่เขาแต่เป็นคนอื่นจะเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุหรือความผิดพลาดก็แค่การแต่งเติมความจริงอันมืดมนเท่านั้นพวกเธอมีความมุ่งมั่นพอที่จะรับผิดชอบสิ่งนั้นไหมแต่ทุกคนเงียบไม่มีใครพูดอะไรแล้วคริสเงียบเงียบเดินออกไปจากที่นั่นหลังจากพักอยู่สักครู่คริสดอตันเดินออกจากห้องเรียนพิงกำแพงและหัวเราะออกมาฉันคิดว่าอายุขัยของฉันถูกลดลงไปสิบปีแล้วสร้างตัวละครที่ชีวิตขึ้นอยู่กับการแสดงของตัวเองนี่มันระดับที่แตกต่างจริงๆฉันต้องปรับตัวให้เข้ากับความจริงนี้ให้เร็วที่สุดเออใช่พวงกุญแจลิงที่เพิ่งได้รับนั่นมันคืออะไรคริสดอตันถือพวงกุญแจรูปลิงตัวเล็กในมือเขายิ้มอย่างดีใจเมื่อเห็นมันนี่มันอะไรน่ารักจังเลยฉันว่ามันน่ารักจริงๆแต่ถ้าคริสพกมันไปด้วยแบบนี้จะทำลายภาพลักษณ์หมดไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรไหมนักทันใดนั้นหน้าต่างระบบปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอุปกรณ์พวงกุญแจแรงต้องการติดตั้งไหมหมายเหตุหลังติดตั้งจะถอดออกไม่ได้เป็นเวลาห้านาทีโปรดเลือกอย่างระมัดระวังคริสดอตันขมวดคิ้วงั้นต้องติดตั้งก่อนถึงจะรู้ผลเหรอก็ได้ลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้างคุณได้ติดตั้งพวงกุญแจแรงเมื่อติดตั้งความว่องไวเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับจาก F ช้าเหมือนหอยทากเป็น E เร็วกว่าคริสเปล่งประกายเพิ่มความเร็วขึ้นหนึ่งระดับนี่มันโกงชัดๆแค่ซ่อนไว้ใต้เสื้อก็พอความเร็วสูงขึ้นหมายถึงโจมตีและหลบหลีกได้ดีขึ้นระบบแจ้งต่อนอกจากนี้ความสามารถในการพูดเร็วจะเพิ่มขึ้นเช่นคำว่าลิงจะกลายเป็นคริสตกใจเมื่อได้ยินคำสุดท้ายแปลกๆของระบบแต่พยายามสงบใจเดี๋ยวก่อนระบบพูดว่าอะไรนะหมายความว่าฉันเป็นเนลิงเหรอคริสขมวดตาไม่มีทางที่ฉันจะพูดแบบนั้นหญิงสาวคนหนึ่งที่คอยสังเกตทุกการกระทำของคริสดอตันจากด้านหลังดูเหมือนจะแปลกใจเธอเรียกชื่อเบาๆคริสดอตันคริสหันกลับมาเมื่อเห็นเธอเขาถามทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่แองเจลิน่ายืนนิ่งไม่สามารถขยับได้คริสคิดในใจชิบหายฉันควรใช้เวทมนต์ล่องหนตั้งแต่แรกแองเจลิน่าคิดตอนที่สายตาเหมือนยมทูตนั่นมองมาที่ฉันปากฉันก็เปิดออกโดยอัตโนมัติไม่มีคำแก้ตัวใดจะทำให้เขายกโทษแม้แต่ชื่อเสียงของตระกูลชาริฟก็ไร้ค่าฉันรู้จักคนแบบนี้คนที่เชื่อแต่พลังของตัวเองดูถูกคนรอบข้างอัจฉริยะที่หยิ่งผยองสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกนั้นฉันเห็นมามากพอในชีวิตเขาไม่ตรวจค้นฉันไม่มัดมือมัดเท้าไม่ขัดขวางฉันนี้นี่คือที่เรียกว่าแรงกดดันเงียบใช่ไหมแองเจลิน่าพูดเบาๆคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันสูบบุหรี่ฉันไม่ปฏิเสธฉันรู้ว่าผิดฉันขอโทษฉันยอมรับโทษทุกอย่างบางทีการถูกเขาจับได้อาจเป็นเรื่องดีเพราะเขาไม่เคยปล่อยฉันไปง่ายๆถ้าเขาบอกว่าฉันไม่คู่ควรจะสืบทอดอะไรและปฏิเสธฉันอย่างสิ้นเชิงบางทีฉันอาจยอมแพ้ทุกอย่างและเป็นอิสระคริสเบาๆแต่หน้าผากเธอกระซิบว่าน่าสงสารคิกิแองเจลิน่างุนงงอะไรนะสายตานั่นไม่ใช่การตำหนิไม่ใช่ความโกรธมันเหมือนสายตาของคนที่เคยเห็นคนอื่นเจ็บปวดและจบลงอย่างน่าสลดใจ พยายามทำให้ความเจ็บปวดชาไปด้วยการกระทำโง่เขลาและหุนหันพลันแล่นเป็นพฤติกรรมที่สั้นคิดไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนอดีตไม่สามารถย้อนกลับได้ความเสียใจนั้นการมองเห็นตัวเองในช่วงเวลาที่ซ้ำซากเขาเหมือนฉันเขาก็เป็นมนุษย์ปรากฏว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้บัญชาการทหารโหดร้ายคริสเริ่มเดินจากไปและแองเจลิน่าตกใจเมื่อเห็นพวงกุญแจรูปลิงห้อยอยู่กับคริสตุ๊กตาลิงนั้นไม่เข้ากับรูปลักษณ์ของเขาเลยอาจเป็นของขวัญจากคนสำคัญหรือเป็นที่ระลึกขอโทษที่พูดถึงเรื่องเจ็บปวดและที่แสดงท่าทีหยาบคายแม้ว่าฉันจะเป็นแค่เด็กน้อยคริสคิดเอ่ยการบังคับห้ามสูบบุหรี่ในสถาบันไม่เข้ากับนิสัยของเธอเลยรอแป๊บเธอรู้ตัวไหมว่าคำพูดของเธอกำลังถูกบิดเบือนไม่นานแองเจลิน่ากลับเข้าห้องเรียนและนั่งลงคริสประหลาดใจที่เห็นเธอกลับมาแองเจลิน่าพูดติดอ่างอย่าเข้าใจผิดนะฉันแค่สงสัยเกี่ยวกับเวทมนต์ฟื้นฟูของเบลฟรูเซียนิกทัศน์ตื่นเต้นงั้นตอนนี้ฉันอิคุมิฉันนิกทัศน์ไมเคิลดอนเช่เบลและแองเจลิน่าก่อตั้งทีมเอลิทแล้วเยี่ยมไปเลยคริสเออไม่ใช่ดอนเช่คิดในใจที่เหลือนักเรียนคนอื่นๆขอเปลี่ยนฉันหมดดอนเช่พูดฉันแค่อยากให้พวกที่เหลือเห็นพลังที่แท้จริงของเราใช่ไหมไมเคิลคริสดอตันคิดในใจจริงๆดอนเช่สไตล์นางเอกตัวร้ายเล็กๆเบลพูดดอนเช่อย่าล้อไมเคิลอีกนะครูจะสอนแล้วมองไปที่กระดานสิอาจารย์วันนี้เราจะเรียนอะไรคริสดอตันถอนหายใจในที่สุดก็ถึงเวลาสอนจริงๆสักทีอยากเลี่ยงได้จังเขาพูดกับนักเรียนบทเรียนวันนี้คือการฝึกภาคสนามทันใดนั้นระบบดังขึ้นในหัวคริสภารกิจหลักหนึ่งของเทพดินหนึ่งในสามเศร้าภารกิจติดตามครั้งแรกพานักเรียนชั้น X ไปยังที่ราบวินเนตและกำจัดมอนสเตอร์ให้ทำภารกิจทั้งหมดภายในเวลาที่กำหนดรางวัลละแผนที่วันดาดีสามในสี่ดับสนิมบทลงโทษคุณรู้ดีมอนสเตอร์ที่ถูกกำจัดไม่เกินหนึ่งร้อยเวลาที่เหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่นานภาพทิวทัศน์สวยงามเหมือนภาพวาดปรากฏขึ้นตรงหน้าวงเวทเทเลตเริ่มเปิดขึ้นแล้วคริสดอตันกับนักเรียนก้าวออกมาจากแสงเวทมนต์แองเจลิน่ามองไปรอบๆและพูดทุ่งหญ้าเวเนอร์นี่คือที่ฝึกภาคสนามเรือนิกทอดมองคริสดอตันด้วยตาเป็นประกายตะโกนว่าว้าวอาจารย์พวกเรายังไม่ได้รับอาวุธเลยอาจารย์ก็ใช้เวทมนต์เทเลตแล้วแต่คริสดอตันคิดในใจว่าไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่ฉันพวกเราเพิ่งอยู่ในห้องเรียนแล้วจู่ๆก็มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเวทมนต์มิติมันไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนใช้ได้แล้วดอนเช่มองขึ้นไปบนหัวคริสดอตันและพูดเดี๋ยวก่อนมีเงาบางอย่างเหนือหัวอาจารย์นักเรียนเริ่มกระซิบกันหรือว่ามีคนอื่นเรียกพวกเรามาที่นี่นักเรียนคนหนึ่งตะโกนตกใจนั่นมันกระต่ายเขานะด้านหลังคริสดอตันมีฝูงกระต่ายเขาปรากฏขึ้นและระบบแจ้งว่าการเทเลตโดยฝ่ายที่สามได้รับการยืนยันท่านมาถึงจุดหมายที่กำหนดแล้วคริสดอตันคิดในใจพวกเราถูกพามาที่นี่โดยพลังอื่นดอนเช่ตะโกนเป็นกระต่ายเขาแองเจลิน่าตกใจอาจารย์ข้างหลังท่านมีบอสมอนสเตอร์คริสดอตันหันกลับไปใจเต้นแรงหน้าเขาซีดเผือดเมื่อเผชิญหน้ากับบอสฉันฉันจะตายไหมระบบแจ้งต่อเวลาที่เหลือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงจนถึงตอนนี้ท่านยังไม่สามารถกำจัดมอนสเตอร์ได้เลยจากทั้งหมด ห้าสิบ ตัวตรงหน้าคริสดอตันมีมอนสเตอร์อันตรายสองตัวด้านหลังเป็นบอสใหญ่คริสดอตันสั่นด้วยความกลัวคิดว่าต้องใจเย็นฉันคือคริสดอตันในสถานการณ์แบบนี้เขาจะทำอย่างไรสำหรับคนแบบเขาเรื่องนี้ยังไม่ถึงขั้นเริ่มต้นแน่ๆเขาคงใช้โอกาสนี้ทดสอบความสามารถของนักเรียนแล้วคริสดอตันตะโกนว่าพวกเธอลืมเป้าหมายที่มาที่นี่ไปแล้วหรือไงแองเจลินาอะไรนะเป็นไปไม่ได้ครูจริงจังเหรอในสถานการณ์แบบนี้ยังให้พวกเราฝึกอีกแต่นิกทอดหัวเราะใหญ่อ๋อฉันเข้าใจแล้วแองเจลิน่า นั่นแปลว่าครูจะดูแลบอส ส่วนพวกเราจัดการพวกตัวเล็กใช่ไหม คริสดอลตันดีใจคิด เจ๋งมาก รักษาภาพลักษณ์ตัวเองด้วยการเข้าใจผิดอย่างสมบูรณ์แบบ ดอนเช่พูด งั้นภารกิจกวาดล้างทหารรับจ้างเป็นของพวกเราล่ะ แองเจลิน่ามองคริสดอลตันด้วยสายตากลัว แต่เธอก็พูดว่า ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเชื่อว่าครูจะไม่ปล่อยให้พวกเราตกอยู่ในอันตรายโดยไม่มีแผน แองเจลิน่าหยิบหอกขึ้นเดินไปข้างหน้ารักษาท่าทางรบ และเริ่มพุ่งเข้าหามอนสเตอร์ เห็นแบบนั้นเบลพูดว่า ให้ฉันช่วยสนับสนุนจากด้านหลัง ใครได้รับบาดเจ็บฉันจะรักษาทันที ไมเคิล ไมเคิลฟ็อกซัน เริ่มรวบรวมพลังไฟในมือเตรียมปล่อยเวทมนต์ธาตุไฟ คริสดอลตันยิ้มมองนักเรียนเริ่มสู้ ดีมาก นี่แหละตัวเอกกับทีมของเขาทุกอย่างกำลังไปได้สวย กลุ่มนักเรียนเริ่มกำจัดมอนสเตอร์ได้มากขึ้น แต่แล้วน้ำลายมอนสเตอร์ตัวเล็กหยดลงบนไหล่คริสดอลตัน ความรู้สึกนั้นทำให้คริสดอลตันตกใจ เขาหันกลับมาและพบว่าข้างหน้าเป็นกระต่ายสามเขา คริสดอลตันตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นมัน ใช่ ฉันลืมไปว่ามันก็อยู่ที่นี่จริงๆแล้ว ฉันอยากจะเป็นลมก่อนจะรู้สึกเจ็บปวด แต่เขาคิดใหม่ ยังไม่สามารถยอมแพ้ได้ถึงจะถูกกินทั้งเป็นก็ยังมีโอกาสรอด ถ้าล้มเหลวในภารกิจนี้ฉันคงตายแน่งั้นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดคือสู้ แล้ว ไมเคิลฟ็อกซันเห็นคริสดอลตันถูกบอสมอนสเตอร์โจมตี และถูกกลืนลงไป ภาพนั้นทำให้ไมเคิลช็อกเขารีบวิ่งไปช่วยครู แต่ในใจเขาดังก้องด้วยความคิดตรงหน้าฉันมีคนตายอีกแล้ว เป็นเพราะฉันอ่อนแอหรือเพราะฉันไร้ประโยชน์ สู้มอนสเตอร์ตัวเดียวไม่ได้ นี่เป็นความผิดของฉัน ทันใดนั้น เบลวิ่งมาขวางไมเคิลและพยายามปลอบใจแต่ไมเคิลตะโกนว่าหลบไปเบล ครูยังอยู่ตรงนั้น เบลจับไมเคิลไว้แน่น สายไปแล้วครูสละชีวิตเพื่อปกป้องพวกเรามอนสเตอร์ตัวใหญ่พวกนั้นจะช้าลงเมื่ออิ่มแล้ว แต่ไมเคิลตะโกนว่าไม่ถูกต้องผิด เบลเธอเก่งเรื่องรักษาใช่ไหม ด้วยความสามารถของเธออาจยังช่วยครูได้ แต่เบลส่ายหน้า ขอโทษนะไมเคิล ไมเคิลเริ่มนึกถึงความทรงจำเก่าๆ ตอนที่เขาเคยขัดคริสดอลตันและพูดว่า ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้ แต่ฉันอยากแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งจนรับผิดชอบทุกอย่างได้ ถ้าทำได้ฉันพร้อมแลกทุกอย่าง ไมเคิลสงสัย ครูคงหัวเราะเยาะฉันเหมือนทุกครั้งใช่ไหม แต่ตอนนั้นคริสดอลตันแค่ยิ้มและพูดว่า เธอจะเข้มแข็งขึ้นไมเคิล ไมเคิลกลั้นน้ำตานึกถึงและพูด ครูเป็นคนเดียวที่เคยพูดแบบนี้กับฉัน ไม่มีใครเชื่อฉันเลย ดอนเช่ตะโกน เราต้องสู้หนีออกไปจากที่นี่ การรอคอยเป็นการเสียเวลา ไมเคิลกำมือแน่น เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะทุ่มเทเต็มที่ทุกคน คนอย่างพวกเธอ คือสัญลักษณ์ของพลังที่แท้จริง ส่วนฉัน ฉันเป็นแค่ภาระ จริงๆ แล้ว คนที่ควรถูกกลืนควรเป็นฉัน ไมเคิลฟ็อกซันยืนนิ่งกลางซากปรักหักหังกระพังดวงตาว่างเปล่า จ้องไปยังความว่างเปล่าเบลยังพูดอะไรบางอย่างอาจเป็นคำปลอบใจหรือแผนใหม่ แต่ทุกอย่างเหมือนเลือนหายไปในเสียงก้องในหัวไมเคิลเขาไม่ได้ยินอะไรอีกเลย น้ำตาไหลเงียบๆลงบนแก้มเขามีความคิดเดียวในหัว ไม่ใช่ครู ไม่ใช่แม่ คนที่ควรตายตอนนั้น เสียงทุ้มลึกคุ้นเคยแต่บิดเบี้ยวดังก้องมาจากลึกที่สุด ในใจเขาควรเป็นเธอไม่ใช่เหรอ เธออยากได้พลังไมเคิลถ้าอย่างนั้น ยื่นมือออกมา มารวมเป็นหนึ่งกันพ่อจ๋าใช่แล้ว นั่นคือฉัน ปีศาจในตัวไมเคิลฟ็อกซันสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่ถูกผนึกมานานกำลังค่อยๆเข้าครอบงำจิตใจเขาความคิดบิดเบี้ยวความทรงจำถูกบิดแต่แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาหยุดอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้นไมเคิลหยุดชะงักสายตาสั่นไหวเขาได้ยินเสียงอื่นไม่ใช่จากความมืดไม่ใช่จากตัวเขาเองเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนและทรงพลังท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดเหมือนฟันผ่ากลางความมืดหยุดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ตัวเอกก้าวออกมาจากหมอกควันร่างกายเต็มไปด้วยเลือดหายใจหอบที่เขาเพิ่งฆ่าหัวหน้ามอนสเตอร์ตายสายตาเฉียบคมสอดส่องทุกคนพวกแกกำลังทำอะไรอยู่นี่เหรอไม่เห็นมอนสเตอร์ยังถาโถมเข้ามาอีกเหรออะเขาหันไปมองคริสดอตันและกลุ่มนักเรียนที่บาดเจ็บด้วยสายตาเย็นชาคริสดอตันกับลูกศิษย์ของเขากำจัดไปได้ยี่สิบเจ็ดจากห้าสิบตัวแล้วนะภารกิจเพิ่งสำเร็จไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น